ต่อมันแหละมาเป็นสะใภ้เมืองเพชรใช่
พี่มือสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่อุปกรณ์พร้อมมาก <laughs> ทั้งเชือกทั้งมีดนะเต็มตัวไปหมดเลยปกติพี่มือคือทำตาลเป็นอาชีพหลักอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
ใช่ หน้านี้เริ่มขึ้นน้ำตาลโตนด หัวโตนดไว้ทำกับข้าว ทำเต้าตาล
เต้าตาลก็คือที่ทำลูกตาลลอยแก้วที่เป็นใสๆ
ใช่
เพราะ
พี่มือนี่คือขึ้นตาลมากี่ปีแล้วคะ
สิบแปดปี
คนที่ทำตาลโตนดเนี่ยมันไม่มีในตำราที่จะเรียนมันต้องสืบทอดมันต้องสืบสานมาจากปู่ย่าตายายก็จะ
แปลว่าบ้านพี่มือคือทำตาลกันมาแบบต่อต่อกันมาเป็นรุ่นๆแบบนี้ถูกไหมคะ
ใช่
ใช่อย่างต้นสูงๆเนี่ยจะอยู่ที่สี่ทั่วอายุคน
ใช่
โอ้แปลว่าทวดเราก็เคยปีนต้นนี้มาก่อนปู่เราก็ปีนพ่อเราก็ปีนแล้วเราก็มา
ใช่
ใช่
ปีนต่อ
นั่นแหละเขาจะสืบทอดกันอย่างนั้น
สี่รุ่นเลยนะคะ
สี่รุ่น รุ่นที่สี่ และรุ่นที่ห้ามีแล้ว
มีแล้วด้วยโอ้โหสืบกันไปรุ่นอย่างอย่างต้นสูงๆอย่างนี้ประมาณอายุประมาณเท่าไหร่คะ
น่าจะร้อยห้าสิบปีขึ้นนะ
โอ้ร้อยห้าสิบปีแล้วแล้วต้นที่เราจะปีนวันนี้นะคะ
ใกล้เคียงสามสิบ
อย่างตรงนี้ค่ะพี่มือหนูเห็นมีทลายตาลเหมือนเกือบทุกต้นเลยนะเราเราเลือกยังไงคะถ้าเราจะตัดลงไปทำกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะมีเทคนิคการดูต้องมาดูข้างล่าง
แต่ถ้าดูจากตรงนี้เราจะเราจะแยกไม่ออกใช่ไหมคะ
ต้องต้องต้องแยกไว้ออกต้องคนที่ชำนาญในการขึ้น
ไปแล้วแต่คือจะไม่ได้มีการคล้องเชือกอะไรกับ
ไม่มีไม่มีครับคือคนคนที่ปีนตาเนี่ยความจริงๆความแข็งแรงมันอยู่ที่มือ
กับ ตาลแล้วเนาะ
เราจะเห็นได้ว่ามือเนี่ยเขาไม่ได้จับที่ไอ้ตาไม้ไผ่ที่เขาเหยียบนะเขาจะจับที่ลำเท้าเท่านั้นที่ว่าเหยียบตาพระองค์ขึ้นไปอ่ะ
อ่า ค่ะ เท้าจะเหยียบตรงเหมือนซี่ของไม้ไผ่ที่ยื่นออกมานะคะแต่ว่ามือเนี่ยจะต้องจับ
ใช่ ใช่ของซี่ไม้ไผ่ มือจะต้องจับที่ลำ
ลำที่เป็นเหมือนเสาที่เราตั้งขึ้นไปนี่แหละขึ้นไปเนาะ
ลำที่ว่าใช่จับที่ลำ
วิแป๊บเดียวขึ้นไปถึงยอดแล้วอะ
เพราะนั้นส่วนใหญ่คนปีนตาลจะไม่มีคนรูปร่างอ้วนๆอะไรหรอกจะเป็นคนรูปร่างทรงเนี่ย
ค่ะ ยังหนูพอได้ไหมคะ
ได้
แหม
ได้อ่า
แต่ว่าวันนี้เรายังไม่ขึ้นค่ะคือพอขึ้นไปอยู่บนยอดอะค่ะพี่มือเขาก็ไปนั่งอยู่บนทางตาลเนาะแล้วก็เอาเชือกเนี่ยไปผูกทลายที่เลือกอะค่ะ
ใช่แล้วอ่า อ่าส่วนเรากองเทียที่อยู่ข้างล่างนี่ต้องถอยนิดนึง
โอ้ยตันแล้วตันแล้ว นี่โอ้โหสีแบบเขียวสวยเลยอะ มา
อ่า
แตะพื้นแล้วเดี๋ยวหนูช่วยแกะค่ะ
มาไปเก็บ
ให้ดูลักษณะของตาลที่ พี่มือตัดลงมาให้นะคะคือผู้ใหญ่บอกว่าเป็นตาลแบบอ่อนๆเลยคือดูจากสีตรงเนี้ยมันจะออก เป็นเขียวๆแล้วก็มีแซมดำนิดนึงเนาะ
ใช่
แล้วลูกก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ
อันนี้คือตาลเนี่ยมันมีสามพันนะถ้าเป็นตาลพันหม้อลูกใหญ่ผลสีดำถ้าเป็นตาลพันไข่ผลสีเหลืองลูกเล็ก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ่าอันนี้เขาเรียกพันธุ์ผสมคือหม้อกับไข่ผสมกันออกลาย
ผสมหม้อกับไข่ อย่างที่เราจะเอาไปทำกับข้าวกันอะคือเราจะเก็บแบบอ่อนๆเลยใช่ไหมคะ
อ๋อนี่คือเอาหัวนี่แหละดูหัวเป็นเกณฑ์
ดูดูตรงไหนคะผู้ใหญ่
ดูดูจากส่วนขมุกที่บอกเนี่ยส่วนขมุกพอเราแกะขมุกตรงนี้ออกมันจะมันจะมีความขาวอยู่ข้างในอ่อน
แล้วแล้วถ้าเขาแก่เขาจะเป็นสีอะไรคะ
ไอ้สีนี้มันจะเข้าไปหมดเลย
ก็จะเป็นสีลายๆดำๆแบบนี้หมดเลย
ใช่ใช่
จะไม่เห็นสีขาวๆแบบนี้
ไม่เห็นขาวเลยคือ
แบบนั้นก็คือแก่
แก่ แก่ก็ไม่ต้องไปทิ้งปล่อยให้เขาสุก
อ๋อทำพวกขนมตาล
เอาไปทำทำทำขนมตาลทำบัวลอยอะไรพวกนี้ทำได้
ค่ะ อ๋อ แต่ถ้าเป็นอ่อนๆแบบนี้คือข้างในก็จะเฉาะเอาเต้า
เฉาะเต้าไปกินสดหรือไปทำ
ไปทำน้ำลูกตาลลอยแก้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ลูกตาลลอยแก้วอ่าแล้วส่วนหัวนี่
ทำกับข้าวซะ
ไปทำกับข้าวอาหารคาว
ได้เวลางานของเราแล้ว แกะเชือก วันนี้ทำได้แค่แกะเชือก เดี๋ยวสักวันนั้นหนูจะมาฝากตัวเป็นศิษย์ขึ้นตาล
ตัวมันแหละมาเป็นสะใภ้เมืองเพชรเนี่ยใช่
นั่นน่ะ
มาเคี่ยวน้ำตาล
หวานแน่ๆงานนี้ เมื่อกี้ผู้ใหญ่บอกว่าทลายเนี้ยเขาจะมีเต้าตาลมากกว่าทลายแรก
มากกว่ามากกว่าสไลด์นี้ตาลก็สังเกตจากที่ก้น
ค่ะ
อย่างนี้เราจะรู้ว่ามันมีสามเมตรรอยเว้าเนี่ยหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตร
สามเมตร ตรงเหมือนฐานของลูกตาลนะเขาจะมีเหมือนภูขึ้นมานะคะคล้ายๆทุเรียนอย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ อ่า
นี่อย่างนี้หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สาม